ฟาดขึ้นฟ้า
สวัสดีค่ะ อยู่ เช้านี้ก็อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ ก็
เออเสือเราดูไปแล้วมันน่าจะไม่ยาก
มานา มานาลุงเสือนะคะ มาดูลุงเสือไถนา
คลิปไถนาแบบนี้แหละ
ตอนนี้
จะได้เป็นล้านวิวลงคลิปช็อตอ่ะ
เหรอ เหรอ
เพราะคนไม่เคยเห็นเดี๋ยวนี้เขาใช้รถใหญ่หมดแล้ว
อันนี้รถไถน้อย โอ้ ถ้าเอาควายไถนี่เขายิ่งดูบ่ อันนี้ก็จะเป็นของนาของลุงเสือ
ไม่เคยเห็นนะคุณผู้ชมนะนอกจากดูข่าวในทีวีเนี่ย เพราะที่บ้านน่ะตอนที่เสือเด็กเนี่ยใช้รถ ไถน้ำไถน้ำเนาะน้องควาย
ฮะ
ไถน้ำครับไม่น้ำเลยไถยากเหรอโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เห็น
อันมันฝนมันกระสุมอยู่เนาะลุงเนาะ
ใช้ควายเป็นรถไถนานะฮะแบบรับจ้างเลยนะแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
มันมีน้ำแต่มันสูงอยู่เนาะเอาธรรมดามัน โอ้ยังเปอยู่ได้นะลุงเสือนะ
เป็นยังไง
ยังเปยังกระเถิบกระเถิบอยู่ แต่ก็ยังมาไถนา
อ๋อยังเจ็บขาอยู่ ไถตะกร้าไถตะกร้า
โอ้ตะกร้าบ่นี่นะ
ครับ คืออะไร
ตากร้านี่คือไถที่เราหว่านกล้า
อ๋อเป็นแปลงหว่านกล้า
แล้วก็ถอนกล้าไปดำแปลงหว่านกล้า
เอาอ๋อจำได้แล้วแปลงนี้แหละเคยเป็นแปลงหว่านกล้าคราวที่แล้ว
ที่เรามาถอนไงถอนแล้วก็ดำนะ
ถอนกล้าปี คราวที่แล้วน่ะแปลงนี้แล้วก็แปลงนี้สองแปลง
แม่น
ป้าจัดการ
สองแปลงติดกัน
ฮะ
เขาจำได้สมัยแต่ก่อน ย่าที่ราศีไทยให้เบิ่งเด้อ
เมื่อ4 ปีที่แล้วเราเคยมาหว่านกล้าเคยมา
ค่อยถ่ายเป็นอยู่ไดจะว่าค่อยถ่ายว่าเป็นได
เจ้าเคยไถบ่
ดำนา
เคย
แม่นบ่
เออ
โอ้
ภาษาเคยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เคย
ค่อยเคยถ่ายได
ทำไมอ่ะภาษาไม่เคยลองเหร
ภาษาเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงเสือมาก่อนค่อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เออ
อย่าเคยจริงเหรอ
เอาอีหลี
เออไปกลัวอะไรมันไม่ได้มีต้นไม้มีอะไรเนาะมัน
โอ้ย่าเก่งนะเนี่ย
อ่ะค่อยเคยถ่ายอยู่ไดถ่ายรถถ่ายน้อยไป
อ๋อ
เบรกแล้วก็เวลาเลี้ยวเราก็กำเบรกมันเลี้ยวเอง
กับ อืมกำเบรกกำเบรกอย่าให้เลี้ยวแล้วก็กระลิกกำไป
เสือจะกล้าไหมเสือ
ไม่กล้า
ไปทางโน้นไป
ไป
ไปไป
เฮ้ยย่าจะลองไถบอก
เดี๋ยว เออย่าเคยถ่ายอยู่ที่บ้านนะ ตอนเขาอยู่กับพ่อเจ้าเฮือนค่อยนะไถ
อ่ะงั้นเราลองกันไหม
คอยหาบ่กล้าลองคอยบ่ได้ไทยจักเทื่อ
เราลองกันไหมพวกเรา
โอ้เสียดายปุ๊ปิ๊ไม่มา
แม่นบ่
เออทำไม
ไอ้ปูมันตัวใหญ่ใช่ไหม
อืม
โอ้แต่ปุ๊ปิ๊มาเอา
ปุ๊เอาเลย
ลองแน่นอนเลย
สบายชิวๆเลยนะเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ทำก็ได้
อืม
ใครจะไปรู้
เออ
นี่บรรยากาศ
แต่ว่าปุ๊เขาไม่
ร้อนมาก
ช่วงเวลาทำไร่ทำนาแล้ว
เคยเขาก็จะไม่นะ
มาย่าเนาะ
นะคะต้องนี่นะคะชาวไร่
อืม
ก็ซ้ำ
ตาม
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
เนี่ยเขาดูนะลงคลิปนี้ไป FC ก็ต้องถาม
อืมเดี๋ยวนะ
ว่า
ทำไมไม่ไปเอารถไถมาไถ
โอ้
ลุงบอกว่าให้เอาไปถามมาถ่ายอยู่ไหน
มันน้อย แมน
ลุงว่าให้ไอเสือมาเอารถไถไปถ่ายแล้วเด้อ
เราแห่งบอกกันล่ะแต่ว่าลุงเสือว่า
เราบอกแกบอกแล้ว
ลุงเสือว่าไถหน่อย
สันหลังของชาติภาษาอังกฤษที่
ก็เลย บ่อยากไปเอา
เดียวนี่
มามามาลุงเสือคอยไถให้มา
ฮะ
คอยไถให้
เลี้ยวกันเลี้ยวกัน
มา
อ่ะมามามาจะเบรกแล้วเด้อคอยจะไถให้เอา
เบรกเบรกยาชิยาชิยาชิจะลอง
เอาถือกล้องให้ค่อยค่อยจะไถนี่
มามา
เอาแบบแนวยาวแบบแนวยาว
เออเออนี่แหละเออเอออ่ะ
เออเอายาชิลองแล้วยาชิเอาสอนหน่อยสอนหน่อย
มา
โอ้ค่อยเคยไถอยู่
สอนหน่อยสอนหน่อย
โอ้
นี่แหละมาทายลง
นานนาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
นาน
ยโอ้ย
ยางน้ำลาวแม่เจ้า โอ
ยังไปทันแล้ว
้ โอ้ โอ้โอ้
มันบ่ค่อยเข้าตัดเข้าหลาย
เซซ้ายเซขวาอยู่มาเนี่ยเอาเอาเอา เอา เอา อย่าชี้ เอ้ย
เอาต่อไปเสือพาไป
อย่า
เอาใครจะลองอีก
เสือ
อย่าหลงทางละบาดดิ
ไม่กล้าลองหรอก
นั่นอันมันไปทางข้างมันจะไปทาง
โอ้
เออ
ดูยะดู
งานเขาก่อน
รอย
เออ
เหมือนงูกิ๊กตอง
เดี๋ยว
มันจะออกไปด้านข้างออกไปเรื่อยๆ โอ้ ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มาดูพี่น้อง
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอารอบเดียวให้เสร็จเลย
อ่า <laughs> ค่อยจะเอาไม่ค่อยจะเอา
มันเหมือนอย่างนี้เลย
อ่า
ยึกยักยึกยัก
ถ้าจะเอาหมดลุงเสือจะบอกโอ๊ยตะกร้าค่อย
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะทุกคน
ก็เลยปล่อย
ลุงเสือลงไง
เราดูเขาทำเหมือนง่ายนะ
เหมือนง่ายแต่ถ้าเราเข้าไปแล้วมันยาก
แต่เราทำเองอ่ะมันไม่ได้นะมันไม่ได้นะมันไม่ใช่นะ
ไม่บ้านค่อยนะค่อยเคยถ่ายกับไทยเฮือนค่อย
มันโดนแหละที่
มันโดนแล้ว
การไถนา
แต่กับรถไถค่อยกับรุ่นนี่ละ
พ่อยังเคยใช้อยู่
นาน
อ่า
นานนานๆไทยก็คือว่าแหละถ้าเฮาไทยเป็น
กี่ปีที่
แมน
ประจำมันก็ชิน
แล้วย่าตอนนั้นน่ะกี่ปีที่แล้ว
กี่ปีแล้วย่า
โอ้ยมันก็10 ปี
งานตอนนั้นย่ายังแข็งแรง
ว่าแหละ
10 ปีที่ผ่านมาค่อยไถกับแฟนค่อยน่ะไถเปลี่ยนกันนี่แหละ
ยังสาวอยู่
เออ
รถไถก็รุ่นเดียวกันนี่แหละ
ก็อย่างนี้แหละป้าที่บ้านก็เคยไถแต่ตรงนี้มันพอไม่ไหวแล้วหอบขึ้น
รุ่นนี่แหละ อืม
มันอายุเนาะ
อืม
อืม
ค่อยแบบแฟนเหนื่อยสงสารแล้วก็เอาลงไปไถเลย
อืมจริง
อืมรถไถก็รุ่นเดียวกันนี่แหละ
เนี่ย
ซอยมัน
ดูนะดูเสือบอกว่าสู้สู้
ฮะ
งัดซอยเอา
สู้ไถนะ
แมน
เนี่ย
ตอนค่อยไถกับรถไถค่อยก็รุ่นนี่ละ
แบบนี้เลย เนี่ย
เออฮะ
เนี่ยดูเดินนะดูเดินยังตรงเลยดู
เออนั่นเดี๋ยวเฉพาะเราจะงัดออกแบบนี้
เดี๋ยวเรามาดูของย่าชี FC
เออเรางัดอ เห็นอยู่บ่
เออ
ดู
ไม่ดูลุงเสือแต่ว่าเรายังงานออก ข่อยว่า โอ๊ย ข่อยนึกว่ามันจะไปเลยอะนะ
นึกว่ามันจะไป
ลักษณะของเส้นไปเรื่อย มันก็ต้องแนวไปเลยนะฮะ
ใช่ สำพอเรายังเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แต่รถไถมือกับรถไถใหญ่ รถไถมือก็ไถสวยกว่านะ
ใช่
เออ มันธรรมดา ละเอียดกว่า
เออ อันนี้มันไม่ค่อยลึกเนาะ
มันไม่ลึก รถใหญ่มันลึกกว่า
มันจะลึกกว่า
โอ้ย ก็ดูใบผานเนาะ มันก็ใหญ่เถิดใบผานรถไถนั่น
อันชุดเจ้าเฮ็ดทางนี้แล้วบ่พี่บ่ พี่บ่ แม่นบ่
มองบ่ทันได้ไถ
อันนี้เราต้อง
ของเจ้านะบ่
จะหว่านข้าว
เดี๋ยวเราจะลองไหม
ก่อนจะหว่าน
ทำพูดพอไหม
เราจะลองไหม
แอนน่าลองนะแอนน่ะ
เราจะลองไหมนี่
เราคิดว่าแอนทำได้
เนาะ
ทำดู
แอนมันแข็งแรงทำได้อยู่แล้ว
ไถกี่รอบนะภาษาก่อนหว่านนะ
ก่อนหว่านก็
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ
อีกรอบหนึ่ง
ไถเลิกแล้วก็ขาด แล้วก็คาดบัดนี้
คาดอีกรอบ
เดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวเราจะลอง
เราตกกล้านี่ต้อง
เดี๋ยวให้ลุงเสือไถของย่าชีมาก่อนฮะ เดี๋ยวให้ลุงเสือไถของย่าชี
ภาษาอัน ให้เผื่อชุดเจ้าคือมีหว่านโลดสันบ่ บ่มามักบ่
ลุงเสือ ใครจะลอง
ถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่มีน้ำ
ใครจะลอง ทำยังไง
โอ้
มันมีแต่หญ้า
เอาของข่อยไปสะก่อน
อ๋อ เอารอยเก่าก่อน
เออ รอยเก่าสะก่อน
กุ้งเป็นงูกินเขียดเลย
เออ เออ
ครับ เองก็มี
เออ ปลด ปลดเลย ปลดแล้วมันก็ไปแล้ว ปลด ปลด โอ้ย อย่าไปทำ อย่าไปทำ ถ้าไม่รู้น่ะ
ไม่ต้อง เอาแค่สองรอยอย่างเดียว
เออ เอาไปเลย มันรู้ มัน เออ เอา เอา เอา
พอแล้ว พอแล้ว
เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง
ใจมือไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
โอ้ย กลัวจริง น้ำตาไหลเลยเนี่ย อุ้ย จริง กลัวจริง
มันไปแล้ว
ควบคุมไม่ได้เลย
โอ้ มันคุมไม่ได้อ่ะ
เออ ลูกเสือทำน่ะเหมือนจะง่าย
แต่ย่าเขาเคยจับไง
เออ
ตาก็ไหลเลย
เออ
ตาก็ไหลเลย มันทั้งกลัว มันทั้งอะไรก็ไม่รู้
เออ
เออ ปกติ
เอาเสือลอง ลอง ไม่เอา
เสือรู้เลยว่าทำไม่ได้
เออ
มอเตอร์ไซค์ยังไม่กล้าจับเลย
เออ ป้า ให้กำลังใจลุงเสือภาพเพียบบัดนี้ พี่น้อง
ไปเฮ้ย นี่มือคืน
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ดูให้ 5 นาทีด้วยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ